จะเช็ค GPS เครื่อง iTalk 2499 ไม่ต้องลงโปรแกรมผ่าน OS อีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะตอนนี้เนี่ยเราสามารถเช็คผ่านเว็บไซต์ได้แล้ว เช็คยังไงไปดูกัน โดยก่อนอื่นเนี่ยสิ่งที่ทุกคนต้องมีก็คือเครื่อง iTalk 2499 และเว็บบราวเซอร์นั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยทุกคนต้องเช็คตัว GPS ด้านบนก่อนนะคะ ว่าปุ่มตรงนี้เนี่ยเป็นสีขาวหรือว่าเป็นสีแดง ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยแสดงว่าเครื่องยังรับ GPS ไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นสีขาวเนี่ย GPS ใช้งานได้ตามปกติค่ะ ระหว่างการใช้งานเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้งานเครื่องได้นะคะ ต้องปิดก่อนค่ะ แต่หลังจากออกจากเว็บไซต์แล้วเนี่ยสามารถกลับมาใช้งานเครื่องได้เหมือนเดิมนะคะ โดยวิธีที่เราจะเข้าไปหาชื่อ Account เนี่ยก็ทำได้ง่าย ๆ ค่ะ โดยไปที่เครื่อง iTalk 2499 ของเรานะคะ เข้าไปที่เมนูสุดท้าย Local Setting กด Enter และเลื่อนลงไปจนถึงเมนูที่ 10 หรือเมนู About ค่ะ กดยืนยันอีกครั้ง และใช้ปุ่มด้านล่างปุ่ม PTT นะคะ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเจอเข้ากับหัวข้อ Account แล้วก็เลขเครื่องค่ะ เราจะใช้เลขตรงนี้เนี่ยในการกรอกเข้าไปนะคะ ส่วน Password เนี่ยทางผู้ใช้งานสามารถติดต่อกับร้านค้าได้โดยตรงเลยนะคะ ถ้าเช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้ทุกคนเข้าไปที่เบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตและกรอกเลข IP ตามนี้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอกับหน้าต่างที่มีให้ล็อกอินแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆเนี่ยใส่เลข ID เครื่องนะคะ ลงไปที่ Input Account และใส่ password ตัวเครื่องที่ได้จากร้านค้าลงไปในปุ่มนี้ค่ะ กรอกเสร็จแล้วกดล็อกอินได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยเราจะเจอเข้ากับหน้าตรงนี้เลยนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าในหน้าต่างนี้เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรให้เล่นกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นชื่อกลุ่มแล้วก็ชื่อสมาชิกของกลุ่ม ซึ่งสีฟ้าเนี่ยหมายถึงสมาชิกที่กำลังออนไลน์ ส่วนสีเทาเนี่ยหมายถึงสมาชิกที่ไม่ได้ออนไลน์หรือออฟไลน์อยู่นั่นเองค่ะ ด้านถัดมาเนี่ยจะเป็นการบอกว่าเครื่องนี้เนี่ยเป็นสมาชิกของกลุ่มไหนบ้าง แล้วก็มี member ที่ออนไลน์หรือออฟไลน์กี่คนค่ะ จากที่ทุกคนเห็นนะคะ กรอบสีฟ้าเนี่ยคือกลุ่มที่เราเลือกจากทางซ้ายมือนั่นเองค่ะ ส่วนเมนูด้านล่างตรงกลางนะคะ บอกถึงสมาชิกในกลุ่มค่ะว่ามีใครออนไลน์อยู่บ้าง สีฟ้าคือสมาชิกที่ออนไลน์ สีเขียวเนี่ยคือสมาชิกที่ออนไลน์แต่ว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่เลือก ส่วนสีเทาคือสมาชิกที่ไม่ได้ออนไลน์อยู่นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่เมนูซ้ายล่างนะคะ รูปไมโครโฟนเนี่ยถ้ากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถทำหน้าที่ได้เหมือนกับปุ่ม Push to Talk นั่นเองค่ะ ปุ่มเมนูถัดไปปุ่ม Location นะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยทุกคนก็จะเจอเข้ากับ Google Map แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งตัว map นี้นะคะก็จะระบุพิกัดการใช้งานเครื่องล่าสุดนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อเรากดเข้าไปตามรูปเครื่องนะคะ มันจะระบุพิกัดให้เรารู้เลยค่ะว่าเครื่องนี้เนี่ยอยู่ที่นี่ตอนกี่โมงเวลาไหน วันที่เท่าไหร่นั่นเองค่ะ หากพิกัด Google Map ยังไม่ถูกใจเนี่ยสามารถกด Satellite เพื่อดูแผนที่จริงจากภาพดาวเทียมได้เลยเหมือนกันนะคะ ฟังก์ชันถัดมาจะเรียกว่า Call Record หรือการฟังเสียงเรียกย้อนหลังนั่นเองค่ะ โดยให้เรานะคะมาที่ปุ่ม Member Selection จากนั้นเนี่ยกดเลือกชื่อกลุ่มที่ต้องการได้เลยค่ะ กดติ๊กหน้าชื่อกลุ่ม เสร็จแล้วเลือกเครื่องหมายค้นหาได้เลยค่ะ ทีนี้เนี่ยเสียงเรียกจาก member ที่พูดคุยกันเนี่ยก็จะขึ้นมาอยู่บนเว็บไซต์แล้วค่ะ โดยเราสามารถกดฟังเสียงย้อนหลังหรือกดดาวน์โหลดเพื่อบันทึกไว้ก็ทำได้เช่นกันนะคะ สุดท้ายถ้าต้องการจะ logout ออกให้กดไปที่ปุ่มเมนู Exit ค่ะ เท่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถกลับไปใช้งานเครื่องเดิมที่เราเอามาล็อกอินไว้ได้แล้วค่ะ